ขอสแกน QR code แป๊บ วากาชายายิ
โอ้ยเทโนกะ
วากาบายาชิ
วันนี้ไปกินมาแล้วปะ กินทุกวันเลยช่วงนี้
อะไร
โคโค่
เฮ้ยอยากกิน
แต่วันละ2-3 วันกินสองวันสองสามวันวันนี้กินสองครั้งอะนะ
2-3 วันกินเนี่ยนะกูจะบอกให้
ไม่
เงินมันจะไอ้นี่เงินมันจะร่อยหรอหน่อย
เหลือเหี้ยเลยอะครับผม
เพราะจานหนึ่งเนี่ย200 up เลยวะ
กูกิน300 กว่าทุกทุกมื้ออะ
เฮ้ยกูกินที่ประมาณ220 200กว่า
ไอ้เหี้ยไลออนเฟสอีกแล้ว
ไม่มึงเติมเยอะหรืออะไร
ไม่เติมกูสั่งอันนี้เพิ่มไหมไอ้หนวดหมึกทอด
ไลออนเฟสอีกแล้วฝั่งนั้นอ่ะ
เฮีย กรึบกรึบมากรึบกรึบ สั่งเพิ่มก็คือเติมมาแหละสั่งท็อปปิ้งไง
ไม่ใช่สั่งเป็นจาน
เอ้ย
กูไม่ได้สั่งเขามาใส่เป็นท็อปปิ้งไอ้เหี้ย
สั่งเป็นจานกับสั่งท็อปปิ้งราคาต่างกันเหรอวะ
สั่งดิ
มันเป็นไอ้นี่เหรอ snack เหรอ
ใช่95 บาท
อืม
ผิดตรงไหนอะกูผิดตรงไหน
เว้ยเฮียอะไรสั่งหนวดหมึกทอดไปกินเล่นไว้สัส
อ้าวไอ้เหี้ยกินจริงไหมล่ะไอ้สัตว์ <laughs> อุ้ยเหี้ยไอ้ห่วย
กูไปกินอยู่ครั้งหนึ่งไอ้เหี้ยสั่งไข่เสร็จแล้วก็สั่งเพิ่มท็อปปิ้งเป็นหมูชาชูไม่ work บอกเลยว่าไม่ work อย่าสั่งตาม
<laughs> คืออะไรนะอีกทีดิ
หมูชาชูที่เป็นใส่ราเมงอ่ะ
จริงเหรอแล้วมึงเอามาใส่ในนั้นน่ะนะใส่ในแกงกะหรี่นะอร่อยเหรอวะ
เคย เออมันมีก็อยากลองไงไอหมูทอดไก่ทอดเคยกินหมดแล้วไง
กูว่าเออแค่กูได้ยินชื่อก็ไม่ work แล้วอ่ะไอ้เหี้ยมึงกล้าสั่งได้ไงวะ
ฟังแลดูหน้าแหวะ
แค่หมูชาชูเองไม่น่าแหวะหรอกแต่แค่ไม่อร่อย โอ้ยไอ้เหี้ย
อืม
ดีนะไม่ใช่หัวกู โอ้ shit
แม่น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 
โอ้ shit ได้แล้วมันเฟสคือใคร
เนาะมาแล้ว นึกว่าแบบมันจะเป็นแบบหมูชาชูมันเลื่อมๆเหมือนแบบราเมนแชมเปี้ยนอะไรอย่างเงี้ยไง
อืมหืมนั่นไงไลออนเฟส
อ๋อ ไอ
ประมาณ ประมาณ60กว่าบาท65มั้ง ได้ชาชูมา4 แผ่นเลยแต่ ไม่ work เพราะว่า
ไม่ work นี่คือไม่อร่อยหรือว่า
ก็ไม่อร่อย ก็เฉยๆแหละมันไม่ว้าวเท่าราเมนแชมเปี้ยนไงแล้วมันก็ มันไม่เข้ากับแกงกะหรี่ว่ากูสั่งหมูทอดเหมือนเดิมน่าจะโอเคกว่า
ก็ว่ากันแหละ แกงกะหรี่กูว่ามันไม่ควรจะเข้ากับหมูแบบนั้นจริงๆเลย
ไอ้เหี้ยทงคัตสึแม่ง the best เลยสัส
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเขาออกแบบมาเพื่ออย่างนั้นนะ
อยากลองอะไรใหม่ๆไง
หอยลายอร่อยปะวะ
ไม่น่าไม่รู้อะไม่กินหอยเลย
กินแต่อะไร
กินแต่หีเลยสัสเอ้ย
เคยรู้ได้ไงวะ
<laughs> เหมือนอยากให้เล่นอย่างงี้
ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ
มันต้องมาเวนี้อยู่แล้ว
เวจี ไอ้โคโค่นี่ของฟูจิป่ะใช่ป่ะมันเครือเดียวกันป่ะ
ของญี่ปุ่นเนี่ย
ฮะ
ของอะไรนะ
โคโค่อะมันเป็นสาขาของญี่ปุ่นเหรอ
มันเป็นต้นฉบับจากญี่ปุ่น
แต่ฟูจิซื้อเข้ามาป่ะคุ้นๆว่าเหมือนใช่ป่ะวะ
ฟูจิน่าจะของไทยเลยนะ
เหรอวะไม่ก็ฟูจิของไทยไงแต่โคโค่คือซื้อโคโค่เข้ามาจำหน่ายในไทยอีกทีหนึ่งไง
อ๋อฟูจิก็ซื้อโคโค่เข้ามาขายในไทยอีกทีนึง
เออ
อ้าวทำไมโอริสา
ต้องมีดิมันต้องมีตัวแทนจำหน่าย
ตัวตายตัวแทนไง เฮ้ยหนีไปหนีไปหนีไป
สามแล้วตายสามแล้วเออไปเข้ากันดีกว่า
มาซึโมตัวมาซึโมตัวมาซึโมตัว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเจ้
นี่ไงล่ะมาแอบอยู่ข้างหลังอีดอกอีจังอีดอก
ไม่เกี่ยวกับเจ้เลย
ยึดไปสิยึดไปทำไมไม่ยึดต่อวะ
ก็กลัวไงกูเสียไงครับ
แม่งต้องให้ใช้ลิงจะชนะ
อ้าวแล้วใครมาโดนของกูอีกวะน่ะไอสัตว์กูปาไปมั่วๆอยู่ดีเดินมาไหม้เฉย
ไอ้นี่ก็ชอบโคร็อกเกะครีมชีสไง
กูไม่เคยกินอะไรเลยนอกจากไอ้นี่
เฮ้ยมันต้องลองให้หมดทุกหน้าเดี๋ยว
ครีม ไข่ข้นครีมไก่อ่ะ กูกินอย่างเดียวกูไม่กล้าสั่งอย่างอื่น
<laughs> กูไม่คุ้มตังค์ไง
กลัวไม่อร่อยไอ้เหี้ย
ไอ้ยาชาชูไม่ work จริง
คือแบบนานๆกินทีนึงอ่ะแล้วแบบถ้ากูลองสั่งอย่างอื่นแล้วแม่งไม่อร่อยอย่างเงี้ย
<coughs> ของทอดอะอร่อยหมดอะ มันเข้ากับแกงอะ
จริงเหรอ มึงเคยกินคูณห้าไหม
อะไรนะ
ระดับ5เลเวลอ่ะ
ความเผ็ดไม่เคยดิ
ทำไมอ่ะ
อ้าวเหี้ยกูไม่ได้เป็นคนกินเผ็ดกูกินไม่ได้เลยนะระดับ 5น่ะ
ลองเลยลองลองลอง
เอออยู่ประมาณระดับ2มั้งสูงสุด ระดับ5ไม่น่าจะ work
ไปให้หมด <laughs> เย็ดเข้ลิงโหดจังวะเป็นเหี้ยอะไรวะน่ะ
ดูดอยู่ตรงกำแพง
ยิงแล้ว ลิงไม่เพียงไปเกมแน่นอน
แล้วก็บอกพนักงานขอเทโรกะถ้วยหนึ่ง
<laughs> มันเติมได้ตลอดเหรอ
ได้ตลอดเลย
เอ๊ะเห็นละเห็นอโซ
แต่จานหนึ่งถ้วยหนึ่งก็เยอะแล้วนะเว้ย
กูซัดหมดถ้วยตลอดอะ เฮ้ยเหี้ยกูรำคาญเหี้ย teleport เหี้ยนี่จริงอะมึงไม่มีมุกอื่นใช้แล้ววะ
ถ้าเรากินเกินถ้วยหนึ่งมันจะดูน่าเกลียดไปหน่อย
เออดีลตี้ไปเลย
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้ shit อะไรบ้างวะเอาโดนเหี้ยอะไรบ้างอะ
มึงรวมกำแพงแม่งวากันด้าเลยซะ
My work is not complete.
พูดแล้วอยากกินอีกแล้วเนี่ยสัตว์
อยากกิน ก็อยากกินแหละแต่มัน มาละลายซับไงสัตว์เอ้ย
200เองไอ้เหี้ยมึงกินอย่างอื่นมันก็พอกันนั่นแหละ
แต่เรากินทุกวันไม่ได้
<laughs> มันก็ไม่ต้องถึงขนาดทุกวันไง มึงกินทุกวันเลยเหรอ
กินทุกวันนี่อาทิตย์ละพันเลยนะเว้ย
เนาะ เมอร์ซี่ตายทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อาทิตย์ละพันเดือนหนึ่งก็แค่ 4,000 เองไอ้สัตว์เงินเดือน 2-3 หมื่น
เหรอ
เออ แต่คือทุกวันแต่มันไม่ใช่ทุกมื้อไง
กินทุกมื้อมันก็เลี่ยนไป
<laughs>
มึงควรแบ่งเนื้อที่ให้ก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง
แบ่งไว้ที่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก็ถูกๆหน่อยอ่ะ40 บาท
เออก๋วยเตี๋ยวร้านเพิ่มดีกว่าเริ่มต้นที่12,000
โอ้ อร่อยด้วยก๋วยเตี๋ยวร้านเพื่อนมันอร่อยด้วย แต่มันไม่ของมันไม่คุณภาพไง
ใจเย็นใจเย็น
My work is not complete.
เป็นเหี้ยอะไรกันสิ
ทำไมเราดันไม่ได้ อีบายโซบ้า อีบายโซบ้าอ่านว่าอะไร
เฮ้ย ไบโซบะคือยากิโซบะเนี่ยชื่อคล้ายกัน
เฮ้ย ใช่
ไม่ก็ไบโซวอนอ่ะ
Quickly.
ไหนลิงโชว์ศักยภาพไปสักหนึ่งรอบเออสุดยอดจริง
ไปด้วยลิง
ตายแล้ว
ให้ข้าไปกับเจ้า
ช็อตอีกหน่อยมันไหม้อยู่ช็อตอีกหน่อยนึง
เกนจิทีเดียวเกนจิทีเดียว
ไม่ทีว่ะ
ไอ้นี่ก็ชอบปล่อยจังเลยมังกรเนี่ยฮะ
เออเป็นเหี้ยอะไร
พ่อมึงเป็น How to Train ไง
อารัมปาร์ตใครอ่ะ เออเขียนเข้าน่ะจบแล้ว
อยากให้ลิงโชว์ศักยภาพด้วย
จบแล้วจบแล้วจบแล้วเข้าดิเข้าเข้า ไข่แม่งยังดื้อดึงวะนะไอ้สัส
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวดูดตัวดูดเลยครับ ไฟเดอร์โฮเลยครับ เออยิงไฟเดอร์โฮมัน
นี่ไง
มาแล้วไฟเดอร์โฮเรียบร้อย
นี่ไงล่ะแต่ต้องมีคนเขียนแต่อย่างน้อยต้องมีคนเขียน
ไม่มี มีไหม
What the fuck
มีหนูเขียนอยู่เอออาริกาโตนะ
เข้ายัง
เอาแล้วดิ
เออเข้าสักทีนะ
เอ๊ะไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรอยู่ในห้องนี้เป็นควยอะไรกันนะเอาใครติดแถบวะนะ รู้จักน้องจูปะล่ะ
จูแมนจี
จูฟอร์ยัดเนี่ย
เอาทหารยังไม่ถอยอะทหาร
อุ้ยอุ้ยตัวดูอีกแล้ว
จูฟอร์ยัส
จัดฟอร์เพิ่ม
คิดถึงอ่ะ
คิดถึงเสือไปเที่ยวอีกเลย ไปเที่ยวกับใครก็ไม่รู้นะ
ไม่เที่ยวบ่อยเท่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
แต่ปอนไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ย
พอไปไหนอ่ะ
ปอนไปเปิดร้านครับผม
โอ้โห
จุ๊กไอ้สัตว์จุ๊กไอ้สัตว์
แล้วก็จะ mark ไว้ว่า ซิมเมตรา
เฮ้ยต้องให้ลิงสัตว์
เอเชนเวล
เอ้า
โอ้
เหี้ยไวโซมอนได้ไงวะ
อีไบโซเบ้ไง
Justice reigns from above.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
What the hell man
อ๋อได้อยู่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 ออโต้บคิว
โอ้รัดกูทั้งนั้น ก็โอ้
ต้อง พิมพ์คำนี้
อะไร
Nice KS
มีการันด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูลบไม่ทันมันเปลี่ยนภาษาไม่ทัน โอ้โหเหี้ยเขาบอก
อะไร แต่นั้นโอ้เหี้ย
มันโกรธอะไรมันโกรธอะไร
ไม่ใช่ก็โอไงมันเล่นมุกไง ไม่ใช่โอเคไงอย่างจริงอะไรมันยังพิมพ์ไม่หมด
อ๋อ รีบรีบ